ภะคะวาอะระหังวะตะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ
สวัสดีทุกๆคนวันนี้นะคะป้าโอ๊ตมีบรรยากาศ บ้านน้องสาวป้าโอ๊ตกับน้องเขยนะคะ
โสภะคะวาอิติปิโสภะคะวา
เขาลอยกระทงกันที่บ้านนะคะเขาก็ไม่ได้ออกไปลอยกระทงข้างนอกเหมือนกัน
วิชชาจรณสัมปันโนวะตะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสุขโตวะตะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวา
ป้าโอ๊ตเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ที่อเมริกานี่มีโอกาสได้กลับไปไทยจังหวะลอยกระทงพอดีเลยนะ
โลกวิทูวะตะโสภะคะวา อะระหันตังสรณังคัจฉามิอะระหันตังศิรสานะมามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ
ครั้งเดียวนะคะ เป็นครั้งแรกของมิสเตอร์เหมือนกันที่ได้ไปลอยกระทงใน แม่น้ำจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ไปลอยที่แม่น้ำนะ ครั้งนั้นเนี่ย
สัมมาสัมพุทธังศิรสานะมามิวิ
เราไปลอยที่ ท่า อากาศ เอ๊ะ เขาเรียกเป็นอะไร โป๊ดนึกไม่ออกแล้ว เป็นศูนย์ทหารอากาศที่แถวแถว ตรง ใกล้ๆดอนเมืองทูปะเตมีแถวแถวนั้นเนี่ย เพราะว่าบ้านพ่อโบ๊ทอยู่ที่สะพานใหม่นะคะ ปีนี้เนี่ยก็มีภาพบรรยากาศ ของน้องสาวโบ๊ทกับน้องเขยนะคะที่บ้าน น้องสาวโบ๊ทเนี่ยเขาก็จะนับถือ องค์เทพอะไรของเขาอะนะ เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาในเรื่องของการทำงานอะไรก็ว่ากันไป อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาอะนะ เขาก็จะมีการสวดมนต์นะคะ ตอนต้นวิดีโอเนี่ย น้องเขยโบ๊ทเขาก็สวดมนต์บทสุดท้าย น้องสาวโบ๊ทเขาเล่าให้ฟังนะคะ ในช่องของเขาคุณไปดูได้ เป็นวิดีโอเดียวกันนี่แหละ แต่เป็นเสียงบรรยายของน้องนะคะ ไปฟังดูว่าเขาทำอะไรนะคะ ช่อง Extra พัทริยานะคะ ไปฟังได้ น้องเขาก็มี สวดมนต์ขอขมาพระแม่คงคา ขอขมา พระแม่ธรณี แม่น้ำ แล้วก็พื้นดินนะนะ เขาก็สวดมนต์อะไรของเขาไป แล้วก็กระทงเนี่ย เขาบอกไว้ว่าเขาทำสองกระทง กระทงแรกคือสำหรับตัวเองกับของสามี ส่วนกระทงที่สองสำหรับน้องหมาคิตตี้กับลักกี้นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องหมาสองตัวก็อายุเยอะแล้วนะคะ สิบห้าสิบหก ปี แล้วก็ ขาเจ็บด้วยนะคะ โดยเฉพาะน้องคิตตี้เพิ่งไปผ่าตัดมานะคะ ไปติดตามได้เรื่องของน้องหมา ถ้าอยากรู้ในช่องน้องโบ๊ทนะคะ ช่องโบ๊ทไม่มีน้องหมานะ ช่องโบ๊ทมีแต่น้องแมวกับน้องเต่านะคะ น้องเขาก็ อธิษฐาน ไหว้พระไหว้ เทพของเขาเนี่ยแหละ ก็วนๆของเขาไปอะนะ กระทงเขาสวยๆนะ โป๊นี่ ไม่ได้จับกระทงมา ระยะหนึ่งนะ ที่อเมริกานี่เคยไป งานกฐินที่วัดลาว แล้วก็มีทำเป็นบ่อลอยกระทงเหมือนกันนะ แต่เป็นกระทง กลีบ กระดาษอะ กระดาษเหมือนตอนที่เราเรียนเด็กๆนั่นแหละนะ โป๊ดก็ไม่ได้ลอยตอนนั้น แต่ว่า ก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะ แล้วนี่ก็คือ กระทงของน้องนะคะลอยอยู่ที่ บ่อหน้าบ้านนั่นเองนะคะ สวยดีนะ เห็นเทียนเห็นธูปแต่โอ๊ตเนี่ยเวลาไปไหว้พระหรือไปลอยกระทงแบบนี้โอ๊ตจะไม่จุดธูปเพราะว่าโอ๊ตอะแพ้ควันธูปนะคะ แต่กระทงนี่ก็จุดแหละพอแป๊บๆเดียวแล้วก็ปล่อยลงน้ำแล้วไงก็ลอยไปนะคะ ก็ดีเหมือนกันนะลอยกระทงหน้าบ้านเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลไม่ต้องไปแออัดผู้คนโดยเฉพาะป้าโอ๊ตนะเวลาไปลอยกระทงอยู่ไทยเนี่ยจำได้ว่าเคยไปตามวัดแล้ว ถ้าวัดไหนมีจุด พลุเนี่ยนะต้องรีบกลับพวกประทัดพวกนี้โอ๊ตกลัวมากๆเลย เอาละค่ะก็มีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจากบ้านของน้องสาวโบ๊ทมาให้ดูกันนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ